เอาสวัสดีครับผมพี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกับพวกเขาอีกแล้วนะครับอีสานสไตล์อินดี้ครับผม
ครับผมเอามือนี้มาเบิ่งบั้งไฟขนาดใดครับพี่อ้อยครับ
ขนาดสี่หุ่นนะครับผมบั้งไฟโบกจิ๋วนะครับ
เอา บั้งไฟโบกจิ๋วสี่หุ่นครับพี่น้อง
สี่หุ่นแปดเซนครับผม
นี่ครับผมพี่น้องเคยเห็นบ่นะครับขนาดสี่หุ่นนะครับพี่น้องสั่นนะครับผมแปดเส้นครับผมเอาครับผมพี่อ้อยพร้อมไหมครับผม
ครับ พร้อมแล้วครับผม
เอาขันพร้อมแล้วก็เบิ่งกันพี่น้องจับจับเวลาบ่เดี๋ยวผมจับผมจับเวลาลองเบิ่งครับพี่น้องอันนี้จะเป็น
ท่านผู้ชมคิดว่าจังไดครับผม
เนี่ยสิได้จักวิแกคอมเมนต์กับเขามาลองเบิ่งครับพี่น้อง
อ่า คิดว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับผม
<laughs> สิได้จักวิสิขึ้นคือบ่ขึ้นพี่น้องคอมเมนต์มาได้ครับผม
แม่นครับผม เฮ็ดแบบฟ้าวๆฟ้าวอีหลีครับผม
นี่ <laughs>
บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ
บรรยากาศดีพี่น้องครับยามยามมื้อแลงครับผมพี่น้อง
แรงจนสิมืดพุ่นแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับผมบรรยากาศดีครับมื้อนี้เฮา
บ่รู้ว่าตาเป่าสิเดียวเห็นบ่นะครับผม
นี่ครับผม มาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮาบั้งไฟโบกครับผมนี่ครับ อ่ะ นี่แหละครับจับเวลากะพร้อมแล้วครับพี่น้อง คันพร้อมแล้วเอาอยู่ฟังฟังพี่จังสีงาม นี่แหละครับพี่น้องเฮาพร้อมแล้วจุดได้แล้วครับผม ขอทีมงานจงสุขดีสุขหมาน สามสองหนึ่งจุดได้ครับเอาแล้วพี่น้อง เบิ่งกันครับผม ไปพี่น้องไป โอ้ ไปอยู่พี่น้องไปอยู่ โอ้ ขึ้นดีนะพี่น้อง เห็นหมดแล้วครับ มิดจัดเลยพี่น้องขึ้นสูงแห้ง โอ้ ขึ้นสูงแห้งพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับขึ้นสูงแห้ง บ่เห็นนะครับพี่น้อง เอาก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เบิ่งบังต่อไปนะครับเนาะเบิ่งกันครับผมพี่น้องเฮากาบกล้วยเฮาครับพี่น้องนี่ครับ เอามาหลายบังเติบครับพี่น้องกาบกล้วยใหญ่ครับผม มาเบิ่งกันครับผมพี่น้องเฮา
กาบกล้วยแง่เอาไว้ปิดท้ายนะครับพี่น้อง
แม่นครับผมเอากาบกล้วยน้อยก่อนก็ได้ครับไอ้
เอากาบกล้วย ขนาดกลางก่อนนะครับอันนี้
แม่นครับผม
กาบกล้วยผม
นี่ครับผม พี่อ้อยเฮ็ด
คือเก่า
กับมือนะครับพี่น้องบางนี่พี่อ้อยว่าบ่เคยเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วยขึ้นนะครับผม
ครับเทีย
กาบกล้วยใหญ่เฮา
เทียหนึงแหละครับเรียบร้อยครับ แตก
<laughs> ห่านกับเอียงห่านพุ่นอยู่น้ำคือไปพี่ปะอ่ะเบิ่งกันพี่น้องพี่อ้อยสิจุดให้เบิ่งครับผมพี่น้องเฮาสิขึ้นคือบ่ขึ้นก็ถ้าเบิ่งกันครับ
ใส่ซ้ำนี้เอาเราเป็นยัง
นำมันเลย <laughs> แน่นพอผมว่า <laughs> มาลุ้นกันครับพี่อ้อยครับผม
นี่ละ
อ่ะพร้อมไหมครับพี่อ้อยครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมเลยจวดเลยครับพี่น้องเฮาติดตอนเดี๋ยวออกก็ได้ เอาติดไป <laughs> เอาติดแทบเนี่ยโอ้เออ ไป เฮ้ย <laughs> หางขาดเรื่องกลับกลับกลับกล้วย <laughs> พี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับควันกุบพี่น้องเป็นยังวะ ฐานรุดพี่น้องครับผมโอ้อวยผิดทางพี่น้อง อวยอันนั้นลืมลืมลืมอวยเข้าไปทางในอวยเมื่อกี้อวยมาถือกันนี่
โอ้แต่ว่า บ่ขึ้นหรอกครับพี่น้อง
เออมันสู่ควายนะครับเนาะ
มัน
เอามาเบิ่งบังต่อไปพี่น้อง
โอ้ทออ่อนเลยครับพี่น้อง
ทอวันวัดพี่น้องมีสองทออยู่ครับพี่น้องเอาพันทอไหมครับผม ถ้าเบิ่งกันครับ
ปิดอันนี้ก่อนดีไหม
เอาเบิ่งบังต่อไปพี่น้องจุดเลยครับอันนี้เป็นบังไฟอีหยังครับไป
บังไฟสออุบลครับผม
เบิ่งกันครับพี่น้องครับผมก็ตกใจพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ บังไฟ อย่ามาติดพี่น้องชนวนสั่นครับทึ่งๆกับเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ครับบ่รู้ว่าสิจุดติดอีหยังก่อนนะครับพี่น้องเฮา มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมเอาพร้อมเราจวดเลยครับพี่ไว้ครับ ขอ
คุณสมบัติคือเก่าแล้วครับ
<laughs> ขอให้ขึ้นสูงๆลงกระซาพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง โอ้โอ้ขึ้นดีพี่น้องโอ้โอ้ฝุ่นนะ โอ้โอ้โอ้ เนื้อสูงแห้ง โอ้พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับสุดยอดเลย โอ้ บ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นบ่แล้วครับไป โอ้
อู้ขึ้นดีครับพี่น้องขึ้นดี
บรรยากาศดีแห้ง สุดยอดเลยครับพี่น้องเขา
สุดยอดเลยครับ
เอาไอ้จุดบังนี่ผมเนี่ย กับกล้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวถือกล้องให้
อ่ะโอเคครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องเขา อันนี้ ที่มาลองเบิ่งครับพี่น้องสวัสดีครับผมท่านเด็กสวัสดีอยู่พี่น้องตั้งแต่ปัดมา
โอ้ขึ้นดีแห้งพี่น้องขึ้นดีแห้งโอ
หางหางหาง้
หมุนติ้ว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 เลยครับโอ้
สุดยอดเลยเสร็จแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด
อ่ะมาเบิ่งบังนี่กันพี่น้อง
บรรยากาศกสิค่ำนะครับผม
นะ บังปิดท้ายรายการพี่น้องครับผมกับกล้วยคือว่ากับกล้วย
กับกล้วยล้านครับ
กับกล้วยกับกับกล้วยแสนซะไปพี่น้องยอดแสนเนียนครับ
แสนแต่มาถึงล้านนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าสิขึ้นหรือสิแตกนะครับ
อ่ะ กลับมาเบิ่งกันครับพี่น้องพร้อมไหมครับไอ้ครับ
พร้อมแล้วครับผม
เอา
เอา อยู่ไกลบ่ได้นะครับผม เพราะว่าอันตรายครับบั้งไฟกาบกล้วย ถ้าขึ้นก็ดีครับผม เอาไปแต่ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้น โอ้ ไม่เป็นจริงวะ โอ้ตกแล้วพี่น้องโอ้
กำลังสิขึ้นแล้ว
กำลังจะขึ้นนะครับโอ้เสียดายครับเสียดาย
เรื่องพี่น้องมาสู้เนาะ สู้ปานว่าขี่เชื่อมพี่น้องครับผม
เบื้องฐานครับโอ
อู้กำลังสิขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง
้ คักแน่นะครับผมโอ้
โอ้ สุดยอดเลยเดี๋ยวเราสิเก็บหลักฐานครับพี่น้องงวดรุ่นจะมาจุดใหม่ครับพี่น้องเฮาถือว่าสุดยอดนะครับไอ้มือนี่ครับ
แม่นครับผม
เมื่อกี้นี่มัดหมองมันออกแน่นเกินไปนะครับพี่น้องบังไฟมันขึ้นไวโพดเมื่อกี้นี่ปกติต้องสู้อีกจักหน่อยจังสิขึ้นครับผมมัดแน่นเกินไปครับที่นี่หมองมันสู้ออกไง มัดหูเถียดแน่นโพดมันก็เลยแตกครับพี่น้องขึ้นแล้วแตกเขาเอิ้นว่ามันขึ้นแล้วแตกพี่น้องโอ้ บังเบิ่งหน้าแก้มือแท้พี่น้องจะเฮ็ดบังใหญ่ก็ครับบังไฟกับกล้วยใหญ่ อ่ะเบิ่งกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับลากันไปครับพี่ออยครับมื้อนี้ครับพี่น้องเฮาขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับพี่ออยครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็
สุดยอด <laughs> สุดยอดอย่างเดียว
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับผมโอ้คือห่อนเด้อ
ติด นะครับ
จังห่อนนี่ซะเนี่ย